ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพจบ้านพักพูลวิลล่านะคะพาทุกคนมาชมบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตรงนี้บ้านหลังนี้ที่เราตั้งอยู่อะค่ะ บอกเลยว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองกาญจนบุรีนะคะ ริมแม่น้ำแควเลย เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะแพลนกล้องไปนะคะ นี่เป็นสะพานแม่น้ำแควที่เป็นจุดท่องเที่ยวของเมือง ตรงนี้แล้วก็พูลวิลล่าตรงเนี้ยเป็นริมแม่น้ำเลย
อ่า
นี่ตรงนี้นะคะ
นี่ครับ ภาพเราไม่ได้ตัดนะครับเนี่ยครับ
บอกเลยว่าบรรยากาศชิลมากเลยนี้
อ่า ตรงนี้ก็จะมีชิงช้า มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะครับ ให้ดูต้นไม้ใหญ่
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นพูลวิลล่าทั้งหมดจะมีหกหลัง พักได้สิบสองท่านนะคะ ก็คือหลังละสองคน
หลังละสองคนนะครับ เสริมได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้จะแจ้งอยู่ด้านล่างนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้เราจะพาชม อ่า ตรงโซนของริมน้ำก่อนละกันนะครับ ด้านริมน้ำด้านในสุดเนี่ยครับ จะเป็นที่ร่มรื่นเลยครับ เป็นโค้งน้ำ นี่ครับ น้ำจะไหลจากทางด้านบนตรงนี้เป็นแม่น้ำแควเลยนะครับ แล้วก็ไหลไปทางสะพานข้ามแม่น้ำแคว ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่สวยๆ ตรงนี้บรรยากาศเดียวดี อ่าบรรยากาศเดียวกับที่เราไปตั้งตามคาเฟ่เลยเราแทบจะไม่ต้องออกไปไหนเลยครับ สมมติถ้าถ้าเราเลือกที่นี่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีชิงช้าผูกกับต้นไม้ใหญ่นะครับ มีลานล้างตัวล้างอะไรนิดนึงครับนี่ครับจะให้ดูวิวของชิงช้า แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นลาน ที่ให้นั่งอเนกประสงค์นะครับ พร้อมสระว่ายน้ำนะครับ ขนาดค่อนข้างยาวเหมือนกันว่ายออกกำลังกายได้เลยนะครับ มี ห่วงยางให้ฟรีนะครับ เป็นหงเป็นเป็ดแล้วแต่บางช่วงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับทานอะไรเบาๆนะครับ ด้านหลังจะมีโต๊ะทานอาหารอยู่ด้านหลังนี่ครับ หลังเป็ดจะมีโต๊ะทานอาหาร ถ้าเช่าหมดจะมีครัวเล็กๆให้ มีเตาบาร์บีคิวให้ แล้วก็มีแก๊สปิกนิก มีจานชามช้อนส้อม มี บริการให้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งอาบแดดชมวิวอ่านหนังสือนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพอดีวันนี้ฝนตกเราไม่ได้กางเตียงลงมานะครับ อ่าแล้วจะเป็นเตียงผ้าใบนี่ครับให้ดูวิว เนี่ยฮะ ดูวิวสวยมากครับวันนี้ วันนี้ฝนตกนิดนึงครับ แต่ว่าอากาศดีมากเลยครับ ประมาณ ยี่สิบห้า องศา นะครับ ตรงนี้ครับทางเดินตรงนี้จะมีทางเลาะลงไปนะครับ เลาะลงไปเนี่ยสามารถ นี่ครับ ลงไปเล่นได้นะครับ เล่นอะไรใช่ไหมฮะ เล่นเนี่ยครับ ผมเรียกว่าเซิร์ฟแล้วกันเนาะ ที่นี่มีบริการเสริมคือสามารถ
เรือพาย
เรือพายเรือพายแบบ
อ๋อเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเรือพายนะคะ
อ่า ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเหมาที่นี่แล้วเนี่ย จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราไปเช่าตามข้างนอกฝรั่งเขาจะคิด ผืนสี่ผืนละสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
แต่ตรงนี้นะครับห้าร้อยได้ห้าลำนะครับห้าร้อยได้ห้าลำล่องมาจากตรงนั้นได้เลยครับ จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำล่องตามน้ำแควลงมาแล้วมาขึ้นตรงหน้าที่นี้ได้เลย นะครับ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ แปลกอ่า ฮะแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ไปดูนะครับบรรยากาศรอบๆนิดนึง อ่านี้อันนี้บรรยากาศริมสระนะครับ
มันก็จะมีห่วงยางบริการฟรีด้วย
นี่ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งทานอะไรได้นะครับ มีร่มนะครับเวลากลางวัน ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างห้องหนึ่งครับ ตกแต่งจะเหมือนกันทุกห้องทั้งหกห้องนะครับ เราจะพาไปดูกันครับ นี่ครับ ที่นี่ออกแบบนะครับด้วยโมเดิร์นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นอายของ loft นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ จุดเด่นนะครับที่นี่นะครับ ถ้าใครไม่ชอบแอร์อยากรับบรรยากาศธรรมชาติตรงนี้มีมุ้งลวดให้เช่นกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งมีมุ้งลวดให้เปิดอากาศโล่งปิดแอร์มีพัดลมระบายอากาศให้และเตียงนะครับ จะเป็นเตียงหกฟุตนะครับ อ่านะครับผม นี่ครับบรรยากาศห้องนี้ครับจะเป็นวิวอย่างเงี้ยฮะ เป็นวิวแม่น้ำแควอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับผมแล้วก็อุปกรณ์มีตู้เย็นนะครับมีทีวีมีผ้าขนหนูมีอ่า น้ำดื่มให้นะครับผมนะครับแอร์ก็มีครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่นี่ก็จะแต่งสไตล์ modern loft เช่นเดียวกันนะครับมีสุขภัณฑ์มีอ่าอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ที่จุดเด่นของที่นี่นะครับเป็น high ceiling แล้วก็เป็นกึ่งกึ่ง open air เป็นใสๆอย่างนี้นะครับห้องน้ำแต่ว่าไม่เปียกนะครับมี rain shower มีอะไรให้นะครับผม อ่ามี สตูวางปลายเท้าให้ด้วยนะครับเพื่อการตกแต่งที่สวยงาม นะครับเดี๋ยวเราไปสู่บ้านหลังนี้กันครับ อ่าเดี๋ยวเราลงไปดูริมน้ำกันครับลงไปดูริมน้ำนิดหนึ่ง นี่ครับทางก็จะเป็นแบบว่า อินไซต์อยู่ใน ป่านี่แต่มีไฟนะครับกลางคืนขึ้นมาค่ำๆเนี่ยมีไฟสปอตไลท์ก็ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ครับลงมาจะเจอคลองเล็กๆครับนี่ครับก็จะมีเขื่อนมีปลาด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหธรรมชาติอยู่เลย นี่ครับแล้วก็จะล่องตรงนี้ครับเดินตามสันเขื่อนนะครับออกไปตรงริมน้ำนะครับ นี่ครับ อ่าครับผมดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับหากใครสนใจหลังนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับมีทั้งช่อง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ อ่า เว็บไซต์นะครับนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับของหลังนี้นะครับราคาแต่ละช่วงอาจจะไม่เท่ากันรายละเอียดด้านล่างด้านล่างหรือสอบถามพนักงานเราเข้ามาได้เลยนะครับที่บ้านพักพูลแลนด์พูลวิลล่าไทยแลนด์ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่องทางการกด add ไลน์นะครับอยู่ด้านล่าง คลิปนี้เลยครับกดลูกศรลงมามีแล้วก็มีรายละเอียดทั้งหมดแจ้งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ